ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ มาจริงวันนี้ฝนเริ่มหนักขึ้น แรงขึ้น ตกข้ามคืน พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาคาดการณ์พยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝนในวันนี้รวมถึงในอีก 10 วันล่วงหน้า พื้นที่ไหนจะเริ่มมีฝนตกหนักตกแรงกันบ้างในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ พื้นที่ไหนที่เริ่มได้รับฝนตกฟ้าคะนองในระลอกนี้กันบ้าง ภาคเหนือ ภาคอีสาน ตามที่แอดมินได้คาดการณ์เอาไว้เมื่อวานนี้ พื้นที่ไหนเริ่มมีฝนตกหนักตกแรง ลมกระโชกแรงเข้ามากันแล้วบ้าง หรือบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ พื้นที่ไหนเริ่มได้รับฝนกันแล้วบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินคาดว่าในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน จะเพิ่มมากขึ้นกว่าเมื่อวานนี้อีกนะครับ โดยปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ประมาณ 60 จนถึง 70% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงเข้ามาบางพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนบนนะครับ ทางภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก ในวันนี้ปัจจัยของฝนจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และทะเลอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง ประกอบกับในขณะนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบน ดังนั้นจึงทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมเข้ามานะครับ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือทางตอนบน ภาคอีสาน ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ ส่วนคลื่นลมทะเลจะเริ่มกำลังแรงขึ้น ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับ พื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น 60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา และน่าน อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคกลาง ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี สระบุรี ลพบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิสูงสุด 34 ถึง 36 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 34 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 60% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 36 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนอง และพังงา อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนในด้านของการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝนในอีก 7 วันล่วงหน้า ซึ่งนะครับ ในวันนี้ 31 กรกฎาคม จนถึง 1 สิงหาคม ซึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จากกำลังอ่อนเพิ่มกำลังขึ้นเป็นกำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามันทะเลอ่าวไทยและประเทศไทย บวกกับร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ภาคเหนือ ภาคอีสานทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศเวียดนามทางตอนบน ประเทศไทยจึงมีฝนเพิ่มขึ้นในระยะนี้นะครับ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 2 จนถึง 5 สิงหาคม ซึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จากกำลังปานกลางจะเพิ่มกำลังขึ้นเป็นกำลังแรงอีกนะครับ บวกกับร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมา ภาคเหนือและอีสานทางตอนบน รวมถึงลาวทางตอนบน และหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบนและอ่าวตังเกีย ดังนั้นประเทศไทยจะมีฝนต่อเนื่อง ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันทางตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ในช่วงวันที่ 2-5 สิงหาคม 2565 พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 60 จนถึง 80% ของพื้นที่ โดยตลอดทั้งช่วงนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ส่วนลมกระโชกแรง จะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และบริเวณภาคตะวันออกในระยะแรก ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 40 ถึง 60% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ฝนตกหนักและลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ บริเวณประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคเหนือ 3-5 สิงหาคม ฝนจะลดลงเหลือ 30-40% ของพื้นที่ แต่ยังคงมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ